พฤติกรรม พฤติกรรมที่คนอื่นคงไม่คิดไม่ถึง พฤติกรรมของคนเขาคงคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยพฤติกรรมของเจ้าของตุ๊กตาตัวนั้น พฤติกรรมของเจ้าของตุ๊กตาตัวนั้นจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังส้นตีน จากหน้ามือเป็นหลังตีน จากคนที่น่าสงสารกลายเป็นคนที่น่ากระทืบ <laughs> ไอ้เด้ นิทานนิทาน <laughs> เอ้า กลับกลายเป็นว่า พฤติกรรมไง พฤติกรรมของคนที่เป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวนั้น เล่นใหญ่เล่นโต หนึ่ง ด่าครอบครัวตัวเอง ด่าโคตรเหง้าศักราชครอบครัวตัวเองที่เป็นครอบครัวผู้ให้กำเนิด เปลี่ยนชื่อใหม่ นามสกุลใหม่ที่ไม่ใช่นามสกุลของพ่อแม่เป็นคนให้ ดูถูกเหยียดหยามวงตระกูลของตัวเอง ทั้งๆที่วงตระกูลนี้ก็เป็นพยานให้กับ คนที่สูญเสียตุ๊กตา ต่อมาพฤติกรรมการฟ้องร้อง คนที่อยู่ในวงศาคณาญาติออกมาแสดงความคิดเห็น ออกมาแสดงวิสัยทัศน์ ออกมาแสดงข้อเท็จจริงในสิ่งที่เขาเจอมา โดนฟ้อง และก็มีการข่มขู่ระเบิดเถิดเทิง นั่นคือสิ่งที่จากหน้ามือเป็นหลังตีนว่าเฮ้ย ความจริงก็คือความจริงไม่ใช่หรือ แต่ความจริงทำไมเวลาคนอื่นเขามาพูด มึงร้อนตัวทำเหี้ยอะไร มึงร้อนตัวทำเหี้ยอะไร ต่อจากนั้นมามันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับพี่น้องเอ๋ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นนอกเหนือไปอย่างนั้นคืออะไรรู้ไหม เมื่อมีการฌาปนกิจศพของตุ๊กตาตัวนั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนู่นนั่นนี่ คนที่เป็นเจ้าของตุ๊กตาก็คิดว่า ตัวเองจะร่ำจะรวยจะมั่งจะมีจะดีจะเด่น แต่มันกลับไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันกลับไม่ใช่อย่างนั้น คนที่ร่ำรวยมั่งมีเงินทอง กลับกลายเป็นสองครอบครัวนั้น กลับกลายเป็นสองผัวเมียนั้นที่ร่ำรวยมั่งมีเงินทอง ตัวเองก็เลยยอมไม่ได้ ตัวเองเนี่ยก็ยอมไม่ได้ว่าเห็นเขาร่ำเขารวยเขามั่งเขามีเขาดีเขาเด่นเขามีบริวาร ตัวเองก็เลยโกรธเกลียดเขา ไม่ใช่ว่าโกรธเกลียดเขาว่าเขาเป็นคนเลวไม่ใช่เลย แต่เขาโกรธเกลียดเพราะว่ามึงได้ดีกว่ากู มึงได้ดีกว่ากูเพราะตุ๊กตากูตาย ตุ๊กตากูตาย แต่มึงได้ดีไปดีมากกว่ากู จากนั้นคือมหกรรมการล้างแค้นเกิดขึ้น การล้างแค้นเกิดขึ้นของเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้คือใช้มือตัวเองไหมไม่เลย การล้างแค้นของเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้ไม่ใช้ตัวเองเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นการใช้ มือคนอื่นปากคนอื่นเป็นการฆ่าคน เป็นการฆ่าคนนั้นฆ่าคนนี้ของเจ้าของตุ๊กตาตัวนั้น อาศัยปากคนนั้นปากคนนี้ในการฆ่า แล้วก็ พยายามยัดกระสุนให้การยัดกระสุนให้คือยัดข้อมูลใส่หัวคนนั้นคนนี้ให้ออกมาด่าให้ออกมาว่าให้ออกมาฆ่าเขา ยัดข้อมูลให้ นั่นคือสิ่งที่คนที่เขาฟังนิทานเขาเก็ตและเขาเข้าใจ ว่านิทานเรื่องนี้ตุ๊กตา ตัวนั้น ไม่มีลมหายใจเพราะใครทำ